ได้อันนี้มา จากเพื่อนร่วมงานนะ งงมากเลยอยู่ดีนางก็มาให้นางก็คงแบบ แฟนนางปลูก แต่นางไม่ได้ใช้งานไง มันมีสองอย่าง ก็คือ ฮาบาเนโร คือ กับ jamaican bell bell นี่ก็คือเป็นรูปกระดิ่ง แล้วระดับความเผ็ด จาไมก้านี่เผ็ดกว่า แต่ลองชิมแล้วเมื่อวานนี้ตอนแรกก็ไม่เห็นจะเผ็ดเลย แบบนี้ใช่ไหม ชิมอะรอบๆก็เหมือนแบบ รสชาติเหมือนปาปริก้านะแต่ ข้างใน คล้ายๆพริกไทย ข้างในอย่างเงี้ย ข้างในมันอะ เผ็ด แล้วก็รู้เลยว่าเผ็ด อันนี้ใส่1อัน2อัน อันนี้อันที่3ว่าจะลองแล้วก็อันที่4อันเล็กๆอันที่5แล้วก็เมล็ดมันเก็บเอาไว้ อันนี้ไว้ลองทีหลังละกัน เดี๋ยวใส่อีกอันหนึ่งดีกว่า ก็แบะออก อันนี้อันที่6 sex stycken นะคะ Fyra stora och två små นะคะ โอ้ยผิดเอานี้ออกเมล็ดออก ว่าเก็บเมล็ดเอาไว้ ไปทำไว้ไปปลูกแล้วก็ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งปลูก ต้องแทรตาแฮนด์เลยนะ <laughs> หรือว่าล้างมือ ว่าจะลองแค่พริกอันนี้นะแล้วก็ ความเผ็ดจะเพิ่มขึ้น6อันเดี๋ยวไปลองก่อน จะทำให้ <coughs> พริกเครื่องเทศ ออกกลิ่นฉุนออกมาเพราะว่า มันคือการบดการตี ใช่ไหม เดี๋ยวจะมาลองชิมทำยำวุ้นเส้น อันนี้คือกลาสนูล่านะคะ หรือว่าวุ้นเส้นนั่นเอง เดี๋ยว แต่ใส่ ซีอิ๊วไปด้วยเพื่อ ให้มีรสชาติ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวมาดูนะว่าปริมาณขนาดนี้เนาะ ขนาดนี้ก็ประมาณ50หรือเปล่า มันเยอะอะ หมูยอ แล้วก็อันนี้ใส่ไป อยากใส่ถั่วลิสงตำแบบ ย่าใส่จ้ะ แต่ต้องใส่กับหมูสับ แต่นี่มันเป็นหมูยอ แครอทไม่มี เดี๋ยวใส่มะนาวกับอันนี้เอา เพราะว่า อันนี้มันใกล้จะหมดละ ใส่น้ำกระเทียมดอง ใครชอบบ้าง เดี๋ยวจะแอบใส่ซีอิ๊วหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ใส่น้ำตาลทรายนี้แล้วกัน เพราะว่าขี้เกียจไปน้ำตาลทรายอันนั้น น้ำปลา แล้วก็ใส่อันนี้นะคะ ลงไปหมดเลยนะ โอ้ย ดูแล้วแบบเหมือนน่ากลัวเลยอะ เพราะปริมาณมันเยอะมาก เสียอุดเสียมือ แต่ทุกครั้งก็ใส่พริกไทยแล้วเอ้ย ใส่พริก สีแดงๆของไทยเนาะ แล้วก็ ใส่พริกอันนี้ไปด้วย
Thai
ใส่พริกแห้งไปด้วย มาชิมรสก่อนว่าได้รสเปล่า ว่าจะใส่หอมใหญ่เพิ่ม ต้องใส่ปลาร้าเพิ่มแล้วว่ะ โอ้ยแซ่บแซ่บอีหล่าเอ้ย อีหล่าคำแพง
Åh, städa
พริกนะเนี่ยพริก อุ้ย พริก
fågelbordet.
ไม่ค่อยเผ็ดนะ ไม่เผ็ดอ่ะ
Tut.
ไม่เผ็ด
Ja, tut, tut.
ลืมอะไรวะ
Och då bajsar eller?
ไม่
Står och bräser på den viset.
Ser inte video. Ser inte video. โอ้ Ska stoppa med chili ค่ะ ไม่เผ็ดนะคะ Fyra små เอ้ย
Mellan.
fyra stora och ett två små Måste lägg med ที่ fem stycken till
Thai possible. Ja.
แล้วก็ โอ้ย
Och
ไปตำต่อ
loco.
กาเกนลักหนึ่งสอง หนึ่งสองเอ้ย สาม สามสี่ ห้าค่ะ ห้า ไปล้างก่อน โอ้ยพี่ใหญ่เดินแท้ซีดาน Om jag ramlar så åh, har du inte sett skräckfilm?
Thai possible. Ja. Thai possible.
เอาเม็ดเก็บไว้ก่อน โอ้ ถั่ว ett glas fyra ett glas
Vadå?
สี่อย่างไหม
Nej. Ett
ใส่ไส้ไปเผื่อไม่เผ็ด Ska spara frön Spara frön นะคะ นะคะนะคะ ขี้เกียจละ ลอดอัสปอราสต็อปก็เลย
Ja.
Tvätta händerna. Tvätta händerna.
Tvätta händerna när du är klar. Tvätta händerna.
Så magen framför den kommer
Ja.
ปิ้งโอ้ <laughs> โน่ พร้อมยัง อันนี้นะคะ Har det lagt redan fyra stora chili och två small chili เดี๋ยวอันนี้ fem stycken till นะคะ พริกบ้านเราเผ็ดกว่า เผ็ดเข้าไปจึงสูงใจ ทำไมล่ะ ทำไม ทำไม ตกทำไม ลื่น หวานจริงเลยลื่นเลย หนาเนี่ยลูกเอ้ย โทรศัพท์เลื่อน ใส่น้ำปลาร้าดีกว่า โอ้ยหิวข้าว อร่อยอร่อย Det inte starkt. แฟมจิว จะหมดแล้ว ไปล้างก่อนเฉยอะเฟิร์ส เป็น 16 stycken นะ 13 stora ถั่ว small เฮ้ย เหมือนจะใส่ปาปริก้าเลยกู ขอตำก่อนเลยล่ะ 16 stycken chili. Vad heter den här? Haribo, vad heter den? Sån här heter Jamaica, Jamaica. 14 stora och två små Jamaica. Inte så stark om man jämför med de här till maten. Jag blanda. Sån här två och gröna. De här mera stark då. Jag brukar blanda dem till maten typ 10 till 15 stycken. Men de här jävla stark gånger två än de Jamaica. ไม่เผ็ดเลย ไม่เข้าใจทำไมเขากินกันไม่ได้วะ สงสัย ไม่เผ็ดเลย